ตามสั่งยายจักยายหาไหมจ้ามะละกอเหลืองๆเลยจ้าแซ่บๆเลยจ้าลูกค้า
พ่อค้าแม่ค้าสั่งส้มตำหน่อยจ้า เดี๋ยวนะ
โอเค เดี๋ยวแม่ค้าจัดให้
เดี๋ยวนะ ถามชื่อแม่ค้าก่อน ยาย ยายเจ้าซื้อหยัง ค่อยถามว่าเจ้าซื้อหยัง
ตื้อหาตื้อหาไม่ดูตึง
ถามยายหาไปแล้ว ยาย ยายเจ้าซื้อหยัง
จัก
ค่อยถามว่าเจ้าซื้อหยัง
จัก
บ่ได้ยินบ่ถามว่าเจ้าซื้อหยัง
ก็บอกว่าซื้อจักซื้อจัก ค่อยบ่ได้หูตึง
โอ้บ่เจ้าซื้อจักติ
แมน
โอ้แล้วไปสันค่อยสั่งอันตำบักหุ่งให้แน่
โอเคเดี๋ยวจัดให้
เอาบ่เผ็ดได้เอาไม่เผ็ดนะคะ
โอเค
สุเจ้าบ่ได้หูตึงแม่นบ่
แมนแมนแมนบ่ได้หูตึง
เออ เอาบ่เผ็ดให้ข่อยเด้อเอาไม่เผ็ดนะคะ แม่ค้า
เดี๋ยวยายหายายจักจัดให้
โอเค เดี๋ยวรอจ้า จัดไปเลยจ้า
จ้า โอเคจ้า ใส่เยอะแซ่บเยอะ นี่จ้ะลูกค้า
เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วจ้า นี่จ้า
นี่ยายถือไว้ขอชิมหน่อย มันดูแดงๆ มันคือเบิ่งแดงๆ ชิมก่อนเด้อ ยาย
หยัง
ใส่ว่าบ่ได้หูตึง ข้อยสั่งบ่เผ็ด
อ้าว ยายได้ยินว่าเผ็ดเผ็ด
อ้าว โอ้ สรุปยายบ่ได้หูตึงติ
บ่ได้หูตึง
อ้าว โอเค บ่ตึงก็บ่ตึงยาย แต่ข้อยสั่งบ่ได้เผ็ด เจ้าประเทศเผ็ด
รบกวนกดติดตามให้ช่องพี่มนต์น้องเพชรชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย